ผมก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น element ที่สามารถอุ้มชูความเป็น luxury และความเป็น modern ในโรงแรมเราขึ้นมาได้ครับ คือต้องดีในคุณภาพแล้วก็สามารถ operate ได้ครับ และที่สำคัญที่สุดคือคุ้มค่ากับราคาที่เรา spend ไป สวัสดีครับ ผมสหรัฐ จิวะวิศิษฎ์นนท์ครับ ตอนนี้ผมก็เป็น Executive Director ของบริษัท หยี่เต้งภูเก็ต Company Limited ครับ ซึ่งเราก็เป็น Ownership Company ของโรงแรม Four Points by Sheraton Phuket Patong Beach Resort ด้วยที่ผมจบการโรงแรมมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วได้ไปฝึกงานที่ประเทศฮ่องกงทำให้ผมอยากจะนำความ Luxury Service ที่ผมได้รับจากฮ่องกง แล้วก็ความในความเป็นระบบที่ผมได้มาจากสวิตเซอร์แลนด์มารวมกันแล้วมาปรับใช้กับโรงแรมที่ผม manage อยู่ณตอนนี้ครับ ก็โรงแรม Four Points by Sheraton Phuket Patong Beach Resort เป็นโรงแรมในเครือของ Marriott International ซึ่งอยู่ใน Market Positioning ของเป็น Selected Brand หรือว่าถ้าเรียกง่ายๆก็คือโรงแรม สี่ ดาวครับ แต่ด้วยเราได้ลงรายละเอียดในเรื่อง Interior Lighting Design ก็ทำให้โรงแรมเรามีความโดดเด่นมากขึ้น และก้าวข้ามขีดจำกัดของคำว่า Selected Brand ครับทำให้โรงแรมเราเป็น Four Points แห่งแรกที่เป็น Four Points Resort ครับ โรงแรมเรามีคอนเซปต์ของความเป็น Peranakan ครับ ซึ่งก็คือความภูเก็ตดั้งเดิม ก็เหมือนเปรียบเสมือนกับเวลาแขกเข้ามาเราได้นำแขกไปสู่ในย่านเมืองเก่าของภูเก็ตครับ ความเป็น Peranakan นี้ก็สามารถเห็นได้จาก อย่างเช่นร้านอาหารชาวเลคิทเช่นของเรา หรือว่า painting ที่มีอยู่รอบโรงแรมประมาณ ห้าสิบ กว่าจุดครับ ที่วาดโดยอาร์สลองกาครับทำให้โรงแรมเราดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้น เพื่อมาถ่ายรูปแล้วก็ทำให้เขามี feel เหมือนกับว่าเขาได้ไปอยู่ในย่านเมืองเก่าของภูเก็ตด้วยครับ ในการเลือกผลิตภัณฑ์เราก็มีบริษัทระดับประเทศอย่าง พี ไอ เอ Interior Design ที่มาคิดคอนเซปต์และคุมคอนเซปต์ให้กับโรงแรมเราครับ เราก็ได้ร่วมเลือกร่วมคิดในการใช้ผลิตภัณฑ์ร่วมกับ พี ไอ เอ ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่มาพักกับเราครับ ผมก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น element ที่สามารถอุ้มชูความเป็น luxury และความเป็น modern ในโรงแรมเราขึ้นมาได้ครับ คือต้องดีในคุณภาพแล้วก็สามารถ operate ได้ครับ และที่สำคัญที่สุดคือคุ้มค่ากับราคาที่เรา spend ไป ผมรู้จักแบรนด์ TOTO ได้เพราะว่าทางบ้านนะครับเขาก็ใช้แบรนด์ TOTO มาค่อนข้างนานแล้ว และด้วยคุณภาพของ TOTO ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วด้วยครับ และเหมือนเวลาผมไปในโรงแรมระดับประเทศ หรือว่าเวลาผมไปเที่ยวญี่ปุ่น ผมก็เห็นแบรนด์ TOTO อยู่ทุกๆที่ครับ คือด้วยผลิตภัณฑ์ TOTO เขาก็มีเทคโนโลยีอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดในการใช้น้ำหรือว่า Tornado Flush ที่ทำให้สามารถขจัดแบคทีเรียได้อย่างครบครัน ด้วยยุคโควิดยุคนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดของโรงแรมก็คือ hygiene เราก็อยาก lift standard ของ hygiene และความสะอาดของโรงแรมเรา เวลาลูกค้ามาพักกับเรา เขาก็ได้มีความสบายใจว่าโรงแรมเราสะอาดจริง ๆ เวลาทุกคนนึกถึง TOTO ครับ ทุกคนอาจจะนึกถึงเป็นสิ่งแรกคือคุณภาพของ Product เขา แต่จริงๆ แล้วนอกจากตัวคุณภาพของ Product หรือว่าตัวดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ก็ยังมีไม่ว่าจะตัวเทคโนโลยีอย่างครบครัน และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่ operational ครับ คือการใช้งานได้ง่าย และใช้งานได้จริงครับ ซึ่งทำให้คนที่ invest ไปกับ TOTO ในโครงการต่างๆทำให้รู้ว่าการที่คุณลงเงินไปกับ TOTO คุ้มราคาที่คุณลงไปจริงๆครับ โรงแรม Four Points by Sheraton Phuket Patong Beach Resort ของเรานะครับ ก็เป็นโรงแรม หกร้อย ห้องที่ติดหน้าหาดป่าตองครับ มีความโดดเด่นในเรื่องห้อง Family ครับ คือห้อง Family Suite ของเราก็จะเป็นห้อง one bedroom suite ติดกับห้อง Kids ซึ่งห้อง Kids ของเราก็มีกิมมิคในเรื่องของเตียงที่มีดีไซน์ความเป็นเรือ แล้วก็ส่วนตัวห้องน้ำเอง สุขภัณฑ์หรือ amenity ต่างๆ ก็จะเป็นในไซส์ที่เป็นไซส์ของเด็กโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นกิมมิคทำให้เด็กๆมาก็จะประทับใจครับ ผมก็อยากจะฝากโรงแรม Four Points ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครแวะเวียนมาภูเก็ตก็มาพักกับเราได้นะครับ